อยากแกะเองว่าอยากให้แม่แกะให้ Give mom, give mom. ขอหัวใจล้วนๆเลยค่ะ ขอหนึ่งแสนใจให้เจเดนหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ย
ครีมรักแร้ของพี่เจษเหลืออยู่แค่สามกระปุกในตะกร้า
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Come here, mommy do okay like this, yeah yeah
โอ้
Oh wow, pull it down. Yeah, give mom, give mom. Yeah. You start from here, start from here. See? Peel it out. Wow.
กี่
Yeah.
ว้าว
ครีมรักแร้อยู่ในตะกร้าเด้อมือเจ้าเด้อไปกดเอานะคะหนึ่งกระปุกยี่สิบกรัมใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ Take off more, last one, come on.
ว้าว
Wow. Say thank you, mommy, first. Thank you, mommy. Thank. Okay.
เก่ง
Thank.
ยี่ยี่
Give to everyone in here. กินไหมครับเจ No.
โม
เอ้ยเนาะ
แก้
ยำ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 ขายครีมขีดตะเล่ให้แม่แน่เร็ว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 เหลืออยู่สามกระปุกเท่านั้นเร็วเร็วอย่าสิไปแต่งหน้าโอ้ยมันแดงเบิดแล้วนั่น no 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 เออพอแล้วโอ้ยเนาะโอเค
Um.
ยูอาบน้ำแล้วนะเจเดน Good morning ครับพี่พี่ครีมพี่แต่แล้วพี่เจสอยู่ในตะกร้านะครับ หมดหรือยังครับ หมดหรือยังครับอ๋อเหลืออยู่กระปุกเดียวสุดท้ายแล้วครับพี่ๆในตะกร้าเหลือหนึ่งหนึ่งกระปุก You like what this one?
นานา
โอ้นาน่าแม่ถามว่านี่คืออะไร เขาบอกนาน่านาน่าก็คือ banana เป็นกล้วยนั่นเองค่ะ
อื
เย้ yummy yummy yes yes yummy
ม
<laughs> แม่ถามอะ what this one
นะ
นา banana นั่นเองค่ะหมูเจ้าค่ะ <laughs> You like that? Yeah. อุ๊ยอุ๊ย
โอ้ย
อ่ะ ตัวนี้นะคะมันจะขาครีมรักแร้หนึ่งกระปุกอยู่ในตะกร้านะคะ ไปกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ หมดแล้ว เย้ เย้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  <laughs> ช่วยแม่เคาะกระดิ่งแล้วครับครีมรักแร้พี่หนูเจษหมดแล้วครับ อืม น่ารักที่สุดในโลกเลยครับ ขอบคุณนะครับ โอเค enough. You like you like เบิ้งเบิ้งเลย we have flower ขอของขวัญให้เจเดนหน่อยได้ไหมครับ แม่บีบอทันจ้าครีมรักแร้เหรอคะหนึ่งคนใช่ไหมคะเดี๋ยวบีเปิดให้หนึ่งคนเนอะ
ก็ก็ก็
โกโก้อยู่นู่นนี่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 โกโก้อยู่พี่โกโก้เขาจะขายโกโก้ให้แม่แล้ว อ่ะหนึ่งคนใช่ไหมคะที่บอทันเดี๋ยวบีเปิดให้ค่ะ กับครีมรักแร้หนูเจษแม่ขายครีมรักแร้บักลาสิมาขายโกโก้ก็ได้ เอาปักหมุดให้แล้วขายยังใช่อันนี้คืออะไร What this one?
น้ำ
What this one?
อ้าน้ำ
ขายของเป็นนะ เห็นไหมใช่แม่ขายโกโก้แม่ขายครีมรักแร้อยู่เนี่ยครีมรักแร้พี่เจษเนี่ย
อืมเย้